สวัสดีครับ วันนี้MOTO9พามา ชมการปลูกป่ากันนะครับ เพราะว่า ผมได้ปลูกป่าไว้ที่จังหวัดพัทลุงเนี่ย ประมาณ 2 ปีแล้วครับวันนี้เลยถือโอกาสกลับมาเยี่ยมชมดูนะครับ สิ่งที่เห็นก็คือตอนนี้แถวพัทลุงหรือสุราษฎร์เนี่ยมีปั๊ม
Station ว้าว
ที่สำหรับชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าแล้วนะครับ หรือ EV Station นะครับ อันนี้รองรับทั้ง 3 แบบรูปแบบเลยนะครับผมเนี่ยครับ ทันสมัยมากๆครับ แล้วก็เห็นทุกคนเนี่ย มาชาร์จกันเต็มเลยครับผมนะฮะ ก็ เป็นอนาคตของพลังงานไทยครับ ที่เราจะ มีรถยนต์ไฟฟ้ามีสถานีชาร์จ กันได้นะครับ คงอีกสัก ไม่กี่ปีครับก็จะมี กันทั่วประเทศแล้วครับผม อันนี้เป็นปั๊มปตท.นะครับเนี่ยบรรยากาศก็ ดีมากเลยครับ เป็นปั๊มใหญ่ฮะ ก่อนที่จะเข้าจังหวัดพัทลุงเนาะ ก็เป็นมีร้านอาหารเต็มเลยครับ
ไปขย้อน
มีก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะครับแมคโดนัลล์นะครับ
โอ้โห
แล้วก็
นี่จ้านี่จ้า
มีที่ซื้อแวะช็อปกันนะฮะ นี่ก็เดินทางจากสุราษฎร์ไปที่พัทลุงนะครับ ก็ระหว่างทางก็เปิดเพลงฟังนะครับบรรยากาศดีครับวันนี้ก็ครึ้ม
ภูผาชอบฟังเหรอเนี่ย
ฝนก็ตกบ้างครับ
ภูผา ชอบฟังเหรอ
ก็วันนี้คาดว่า จะไปถึงก็สักประมาณบ่ายสองบ่ายสามครับ มาพักที่สุราษฎร์หนึ่งคืนก่อน แล้วก็เดินทางมาเรื่อยๆครับผมนะฮะ
อะไรนะ
นี่นะครับ แล้วก็วันนี้แดดดีเลยครับผมนะพาหลานมาด้วยหนึ่งคนนะฮะ
อะไรนะ
นะครับแล้วเดี๋ยวครอบครัวของหลานก็จะตามมาอีกทีครับผม
ดูอะไรนะ ดูสังทองอะไรนะ
น้องภูผาครับชอบฟัง
รามเกียรติ์
เรื่องรามเกียรติ์นะครับเนี่ยฟังมาตลอดทางเลยครับผม เป็นความรู้อีกอย่างหนึ่งครับตั้งแต่กำเนิดทศกัณฐ์เลยครับ ครับอันนี้ก็มาถึงแล้ว ก็เดินทางไปที่สวนก่อนเลยนะครับ สวนก็อยู่ไม่ ไกลจากบ้านมากครับ นะครับ ก็บรรยากาศเต็ม ไปด้วยสวนยางนะครับ บรรยากาศแถวภาคใต้ก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ร่มรื่นมากเลยครับ แล้วก็เขาเรียกว่า ฝนแปดแดดสี่นะครับ ก็คือ ฝนค่อนข้างจะตก ตลอดเวลาครับ นะครับ แล้วก็ ทำให้บรรยากาศมันชุ่มชื้นฮะ สองฝั่งเต็มไปด้วย ต้นไม้เขียวๆนะครับ แต่ส่วนใหญ่เป็นต้นไม้ยางพารานะครับ ส่วนใหญ่ครับ ผมก็เลย เอายางพาราออกแล้วก็ปลูก ไม้ป่าครับ ไม้สัก ไม้แดง ไม้พยุง ไม้มะค่า ตะเคียนทอง มะฮอกกานีอีกเยอะครับปลูกคละกันไปเนาะ แล้วก็ปลูกแซมด้วยกล้วยฮะน้องบ่าวคือน้อง ชายเขาเอากล้วยมาปลูกไว้ให้เต็มพื้นที่เลยครับ ก็ดูแลสวนผมอย่างดีนะฮะนะครับก็ นี่นะครับผมก็อยู่ติดสวนยางพารานี่นะฮะ ใกล้ๆกันเลยครับผม
ว้าวลงเป็น4x4ไหมเนี่ยถ้าอย่างนี้
นะครับ แถวนี้ก็ปลูกยางพาราเป็น
คุ้มจริง
หลักแล้วก็กรีดได้ทุกวันนะครับ วันไหนฝนไม่ตกก็กรีดได้ครับใครมีเยอะก็ได้เยอะนะครับ ตอนนี้ยางพารากับ ปั๊มน้ำมันเนี่ยค่อนข้างจะ มีราคาดีครับผมนี่นะครับสวนผมก็อยู่ทางขวามือนะครับอันนี้ก็เอารถจอดที่สวนข้างๆนะครับ บรรยากาศก็เต็มไปด้วยเนี่ย อันนี้ปีกว่าๆนะครับเกือบ2ปีแล้วเดือนกันยายนนี้จะครบ
โอ้ดินเทพา
2ปีนะครับอันนี้เป็นเดือน
ต้นใหญ่มากเลย ต้นสักก็โอ้โห
พฤษภาคมนะฮะ มินะครับประมาณนั้นนะฮะ
สูงต้นนี้สูงมากเลย
ก็อีก 3-4 เดือนก็จะครบแล้วครับ
นะครับ
เนี่ย
โตไวมาก
ครึ้มเต็มไปด้วยไม้สัก
แต่หญ้าเยอะไปหน่อย ไม่เป็นไรครับหญ้าเยอะนี่
กับ ที่เห็นไกลๆก็คือน่าจะเป็นกฐินเทพานะครับเป็นแชม
หญ้าเยอะนี่แบบว่า
เปี้ยนโตไวนะครับ <laughs> แล้วก็มีกล้วย เยอะพอสมควรนะครับผมเนี่ย
ชุ่มชื้น
นี่เป็นด้านหน้านะครับ
แล้วหน้าแล้งมันจะได้แบบว่า
ด้านหน้าจะติดถนนนะฮะ แล้วก็ด้านหลังจะติดคลองธรรมชาตินะครับ
ช่วยปก
ก็จะมี
พื้นดินไว้เอาไว้ด้วยครับ
น้ำตลอดเวลามันก็โอเคนะครับ
โอเคต้นสัก สูงอยู่
นี่นะครับผม
นี่กฐินเทพาครับไม้ที่ผมจะใช้
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกฐินเทพาที่ผมปลูก
ต่อได้เลย
หลายร้อยต้นเนาะแล้วก็ตามด้วยมะฮอกกานีครับ
นะครับ
ต้นสักปลูกบ้างครับ
สวยงามครับ
เป็นการลองก่อนฮะปรากฏว่ากฐินเทพา
ประมาณ7 ปีก็ น่าใช้ได้แล้ว
โตไวมากครับ
แต่ปลูกก็
ไวจริงๆนี่นะครับก็จะกินพื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะดูครึ้มไปเลยครับ
ไม่ เป็นระเบียบเท่าไหร่ครับ
ตามด้วยต้นกล้วย
นะฮะ
ต้นกล้วยก็เยอะเหมือนกันฮะ
โอ้ปลูกชิดมากเลย
ที่ก็จะเป็นจากหน้าถนนคือยาวไปเลยครับ นะครับ
ต้นอื่นจะโตทันไหมเนี่ย
ก็จะเป็น แหล่งที่ปลูกไว้ กะไว้สักประมาณ 7 ปีกฐินเทพาก็จะ
ต้นสักที่ปลูกให้พี่เขาสีแดง สองต้น ยังอยู่เนาะ
ตัดได้ครับอันนี้เป็นไม้สักนะครับเนี่ย
นี่ก็เป็นมะฮอกกานีฮะ
แล้วก็มะฮอกกานีฮะนี่ครับ
ปลูกริมรั้ว ริมที่ไว้ครับ
บางต้นก็โตเร็วบางต้นก็โตช้าครับ
กล้วยเต็มเลยโห
ครับอันนี้ ปลูกกฐินไว้เยอะเลยครับ ไม้แดง มะฮอกกานีไม้สัก
ดินเทพาจะโตเร็วหน่อย
ไม้พยุงครับแถวกลางก็จะเป็น
ต้นสักก็
ต้นไม้พยุงนะครับ
ปลา เริ่มโตแล้ว
สวยๆครับ
ขออนุญาตเข้าที่
นี่นะครับก็
เข้าทางนี้นะครับสะอาดกว่าเดี๋ยวต้อง
ข้างๆก็จะเป็นยางพารา
แต่ของเราคง
นะครับรู้จักกันครับก็เอารถไปจอดได้นะครับ
ไม่ถางออกครับคงเป็นป่าแบบเนี้ย นี่ฮะคึมแล้วเนี่ย
สวยเลยครับเนี่ย
นี่ก็ปีกว่าๆเนาะ สูงมากเลยฮะ
ต้องว่างๆก็จะเดี๋ยวจะมาถางหญ้าบ้างนะครับมีเถาวัลย์ที่ขึ้น
ก็ ปลูกไม้ผสมผสานนะครับ เพราะว่า เราวางว่า
เกาะต้นไม้แต่ตอนนี้ก็โตแล้วครับนะฮะ
5-7 ปีเรามาอยู่เนี่ย 7 ปีตอนนี้กฐินเทพาคงจะโตใหญ่มากแล้วครับเราก็จะโค่นได้ละ
เราให้คัดสรรโดยธรรมชาตินะฮะ ก็จะชวนเพื่อนมาปลูกป่ากันนะครับเพราะว่ามันยั่งยืนจริงฮะ
เอา มาทำพวก เรียกนะ
ปลูกปีเดียวก็โตได้ขนาดนี้นะครับ แล้วก็ถ้า10 ปีเนี่ยมันจะโตมากเลยครับ
พวกไม้ที่เป็น ทดแทนไม้สักได้นะครับ
นะครับ10 ปี แต่
เนาะ
กฐินเทพาก็
นี่ฮะ
ประมาณ 7-8 ปีก็ตัดแล้วครับเอามาทำเฟอร์นิเจอร์ทำบ้านอย่างนี้นะครับ
ส่วน หลักอื่นเนี่ย
ก็จะพอดีเกษียณพอดีนะครับ
ที่อื่นก็ โตตา
กะว่าจะเกษียณ 55 นะครับ
มอายุเขาครับ
นี่7 ปีพอดี นะฮะ
เนาะ เราจะอาจจะไม่
แถวด้านหลังก็จะโล่งๆหน่อยเพราะว่า
ยังไม่
มีไม้ตายพอสมควรครับ ต้องเอามาแซมฮะ
เนี่ย
กะว่าจะเอาจำพวก
นี่ก็มีวงแหวงมากเนาะ
จำปาทองมาปลูกครับ เดี๋ยวจะเอาจำปาทองมาปลูกเพราะ
ไม้แดง
เป็นไม้ที่โตเร็วครับ แล้วก็ชอบ
ก็ต้องโตไวหน่อยนะครับไม่งั้น
บรรยากาศแถวใต้ด้วยครับ แต่ต้องเลือกดีๆนะฮะจำปาทองเนี่ยมัน
ก็จะสู้ เพื่อนๆไม่ได้เนาะ
จะมีจำปาดอกกับจำปาทองต้นจะคล้ายๆกันนะฮะ
ครับ ก็หลากหลายครับมีพยุงด้วย
ก็จะ
พยุงน่าอยู่ตรงกลาง
มองยากนิดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ
เนาะ
ก็จะเป็นพื้นที่
พยุงน่าอยู่ตรงกลางครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกฐินเทพาแหละครับเต็มไปหมด
อันนี้ก็จะเป็น
ต้นใหญ่มากแล้วครับ ต้นเท่าฝ่ามือแล้วตอนนี้
โอ้ใหญ่มากจริง
ครับนี่คือปีกว่าๆนะครับ
เนี่ย
ถ้าเกิด 3-4 ปีมันจะโตเร็วมาก
แนะนำเพื่อนๆเนาะปลูกกฐินเทพา
แต่ข้อดีของกฐินเทพาคือ
เอาไว้เลยครับ
ใบเนี่ยเขาจะเป็นปุ๋ยให้กับ
นี่ไม้แดง อาจจะโตช้าหน่อยนะแต่ว่ายั่งยืนครับ
พื้นดินด้วยครับเนี่ย อันนี้เป็น
ใช้เวลา
ไม้แดงนะครับ ไม้แดงก็ค่อยๆโตมา นี่ครับ ปลูกแบบ
นี่นะครับ
คละๆกันไปนะครับ
โอเคเลยอ่ะ
แต่ส่วนใหญ่ก็ จะเป็นกระจุกฮะ เดี๋ยวก็ต้องไป
โอ้โห ต้นตรงมากเลย
ปลูกแซมในส่วนที่
ใหญ่ครับ
มันขาดไปครับผมนะครับ เนี่ย
ดูมือผมเนาะ
ถ้าหญ้าเนี่ยผมดูต้นใหญ่นะครับ
ปีกว่าเองเนี่ย
นี่ปีกว่า
กบ
เอามือกำก็
โอ้เยอะมากครับ
พอดีนะครับเนี่ย
เป็นไม้ที่โตไวครับแนะนำเลยถ้าเกิด
นี่ปี ครึ่ง ประมาณนั้นปีครึ่ง
ใครจะใช้ไม้
นะครับ
เร็วๆเนาะแนะนำกฐินเทพาเลยครับ
หญ้าก็จะปกคลุมหน้าแล้งก็จะทำให้ชุ่มชื้นนะครับ
ดีมากเลยอ่ะ
นะชุ่มชื้น แต่เดี๋ยวถ้าต้นไม้โตหมดหญ้าก็จะหมดไปครับ
ปลูกไว้ ซื้อมาหลักร้อยต้นมั้งแต่น่าจะ
ถ้าไม่มีแสงแดดแล้วครับ
ตายไปพอสมควรแล้วครับนี่ เนาะ
นะครับ ก็
ส่วนไม้เต็งไม้ลังไม้อะไรก็
7ปีก็ตัดแล้วก็ต้นไม้อื่นก็จะได้โต
เขาก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ
ตามมาเป็นธรรมชาตินะครับ
เนาะ
จะมีต้นตายปลูก 100% ตายก็ประมาณสัก
ในการเริ่มเติบโตเขาใช้เวลาหน่อย
20-30% นะครับ ปลูกไว้พันกว่าต้นฮะ เนี่ยมีบางต้นก็โตช้าบางต้นก็โตเร็วครับ
นะครับ
ขึ้นอยู่กับกล้าและขึ้นอยู่กับตำแหน่งด้วยครับ
โอเค
แล้วก็ดินฮะ แต่ดินตรงนี้อุดมสมบูรณ์นะครับ
ไม้พยุงก็เติบโตได้ดีเนาะใช้ได้เลย
มากเลยครับ นะครับ สังเกตจากหญ้าขึ้นนะหญ้าขึ้นเต็มเลย
โอเค
นะครับ แล้วก็ดินเป็นตะกอนด้วย
แต่ว่า เจอร่มของ
แล้วก็ช่วงน้ำท่วมมันก็จะหลากมานิดนึงนะเนี่ยกระถินเทพานี่ใหญ่มากครับ
กฐินเทพาเข้าไปนะครับ
สูงจริงๆนะครับ
ก็ต้องปลูกอย่างนี้นะครับเดี๋ยว
ก็ต้องเอามาแซมในส่วนที่
พอเขาโตไปใช่ไหม
ขาดไปนะครับ
เราก็จะตัดแล้วก็
นานๆก็จะนานๆทีก็จะมาตัดหญ้าหนึ่งครั้งนะฮะ
เขาก็จะเป็น เขาเรียกว่า
เพื่อ ให้มันเป็นปุ๋ยหมัก
เพราะใบเขาจะเป็นปุ๋ยให้กับ
ไปในตัวครับ
เนี่ย
เพราะว่า
ใบกฐินเทพาที่ร่วงแบบนี้ครับเนี่ยร่วงไปเรื่อยเนาะ
ก็ จะโตไวครับเนี่ย
ทับถมไปเรื่อยกลายเป็นปุ๋ยที่สะอาดได้ครับ
ใบของ พวกกระถินเทพาหรือใบไม้ก็จะร่วงทับลงมาเป็นปุ๋ยชั้นหนึ่งเนาะ มันก็จะทำให้
โอ้
ดินอุดมสมบูรณ์นะครับ
สวยครับเนี่ยอันนี้ก็สวย
นะฮะ
นะฮะ
บางต้นก็โตเร็วมากเลยครับ
อาจจะปลูกถี่หน่อยครับเพราะว่า
พวกไม้พยุงอะไรต่างๆ บางต้นก็ช้าครับ
ปลูกที
เดี๋ยวธรรมชาติเขาจะ
แต่ดินที่นี่ดินดีครับ
คัดสรรเองนะครับผมตรงนี้นะครับ
ดินอุดมสมบูรณ์ดีครับ
ปลูกให้ลูกๆหลานๆมาดูครับ อันนี้ก็น้องบ่าวก็มาถาง ให้สวยเลยครับ นี่นะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกล้วยฮะปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยงให้กับ
โอ้ยเต็มเลย
ต้นไม้ครับ เนาะ
ก็ใช้หลัก
เพื่อต้นไม้
พึ่งพากันเนาะ
ได้มีร่มเงา มีความชุ่มชื้นจากกล้วยมาช่วย
ครับ หลักพึ่งพากัน
มันก็จะผ่านหน้าแล้งไปได้ครับ โดยที่ไม่ต้อง ไปพะวงเรื่องน้ำนะครับ
อันนี้เจ้าต้น
แล้วก็เราก็เอา
แถบนี้ไม่รู้เป็นไร
ไม้ที่โตไวอย่างเช่นจำปาทองเนี่ย
มันจะโตยากนิดนึงเนาะ แถบเนี้ย
เอามา ช่วยแซมๆไปนะครับ มันก็จะ โตไวใน อากาศภาคใต้ครับ ก็จะชอบนะครับ ส่วนมะฮอกกานีก็มีเยอะแล้วครับนะฮะ มะฮอกกานีไม้พยุงไม้แดง ก็จะโตตามลำดับเนี่ย
มันตายวะอันนี้
ตอนนี้ก็อาจจะต้องตายอาจจะต้องแซมใหม่ครับ นะครับ มีอยู่หลายต้นนะฮะ
โอเค
นี่เป็น
เห็นไหมครับ สูงเลย
ด้านขวาของ ที่นะครับ
เดี๋ยว ค่อยหาไปเข้าทางนู้นทางนู้นเนาะ
ถ้ามองมาจากด้านหน้านะครับ เนี่ยพื้นที่ตรงนี้คือมันจะมีน้ำขังเวลาฝนตกหนักนะครับ เพราะฉะนั้น ไม้ที่ไม่ทนน้ำก็จะเน่าตายครับ ไม้ที่ทนน้ำก็จะเป็นพวกตะเคียนทองจำปาทองเนี่ยนะครับ ชอบน้ำครับ ก็จะเอามาปลูก
โอ้สวยครับ
แซมสัก 20 ต้นนะฮะ
ค่า
นะครับ ตรงนี้ก็จะดีมากเลยครับผม
ปลูกป่า
ปีครึ่งเนี่ยโตเร็วมากเลยครับ ถ้า 2-3 ปีเนี่ยจะเยอะครับผม
สวยไหมสวยไหม ว้าบอกอะไรวะต้นอะไรวะ
วันแรกภูผาก็มาแล้ว
ว้าบอกคือต้นมันต้นอะไรวะใช่ไหม
กี่ปีแล้วพี่นี่
2 ปีมั้งปีกว่าๆ2 ปี นะ
กี่ต้นนะ
ฮะ
กี่ต้นนะปลูกไป
เป็นพันอะแต่มันคงตายไปสักหน่อยละ เนี่ยกระถินได้พาไงเดี๋ยว มันเป็นไม้สักไง เทียบเท่าเทียบเท่า
ไม่ลายถ้าคนไม่รู้ลายเหมือนไม้สักเลยอ่ะ
เออเนี่ยเดี๋
ก็ไปทำเฟอร์นิเจอร์หลอกคนกันเยอะ
ยวเพชรก็มาสร้างบ้าน
โอ้ย
เนี่ย
อ๋อจะเอาไม้นี้สร้างบ้านเองเลย
เออพวกเรานี่ไงเนี่ยกี่ด้านกี่หลังเนี่ย
โอ้ยยาไม่ได้หรอกมอบจริง
อะไรก็ใช้วิชาไง
อ๋อใช้วิชาละ
เออใช้วิชาเอา เยอะไงเนี่ยเยอะเลย
นี่ต้องให้ต้นใหญ่เท่านี้นะ
ไม่ได้หรอก5 ปีได้แล้ว7 ปี
โอ้7 ปีขายด้วย
7 ปีเขาให้ตัดแล้ว7 ปีก็ต้นเท่านี้แล้ว7 ปีอ่ะ
อ๋อ
มันโตไวเนี่ยปีเดียวเห็นป่ะ
ตอนแรกแค่นิดเดียว ตั้งเท่า
เออโตไวมากเลยเห็นป่ะมัน แล้วใบอ่ะใบมันเป็นปุ๋ยไง พอตัดเสร็จแล้วใบมันก็ร่วงใช่ไหมมันก็เป็นปุ๋ยให้ชาวบ้าน
นี่เราต้องมาตัดหญ้ามันด้วยไหมพี่
ต้องหรอกปล่อยอย่างนี้แหละ ให้มันคัดสรรยังไง เออก็มีบ้างให้บ่าวไปตัดแถวนู้นให้หน่อยละตัวนู้นอ่ะ เดี๋ยวพอหน้าแล้งจะได้แบบชุ่มชื้นไง ฮ่า ไปเที่ยวไปกินกุ้งยังเนี่ยกินกุ้งยัง
ยัง
ยังเลยเหรอ
จะกินแล้ว
ไปกินแล้วเหรอ
ไปกินที่ไหน
ป้าเดี๋ยวให้ป้าพาไปกินไอ้ ร้านอะไรนะเพชร
ร้านอะไรแล้วภูผา
ร้านอะไรอะไรวะ สามน้ำไปสามน้ำกุ้งสามน้ำ ที่ภูริเขาไปกินใน YouTube อ่ะ
โอ้ย
กุ้งสามน้ำอร่อย
กล้วยอ่ะพี่เดินดูต้นกล้วยยังอ่ะ
ดูแล้ว
ถูกมั้งไหมอ่ะ
ก็มีบ้างเล็กน้อย
ไม่จะตัดเลยไหมอ่ะเดินหาผม
เออเดี๋ยว
เดินดูก่อน
เนี่ยนี่ปีเดียวเนี่ยปีกว่าเองให้ดูดิ
กฐินเทพา
ไม้ เหมือนไม้สักใช่ไหมลายมันอะ
ลายเหมือนเลยพี่เก้าอี้ที่บ้านผมที่นั่งกินข้าวนั่นแหละที่แรกมันบอกผมไม่สักเหมือนนะผมไม่รู้ตอนนั้น
ใช่ไหม
คิดว่ามันเอาไม้กระถินนี่แหละไปทำ
นี่ไงเต็มไปหมดเลยก็ถิ่นเทพา เป็นร้อยอ่ะหลายร้อยอ่ะ
มันเอาไม้กระถินนี่แหละไปทำ ผมก็ไม่รู้ทีแรกอ๋อทำไปทำมาเพิ่งมารู้ทีหลังกฐินเทพานี่เองมันเอามาบอกว่าเป็นไม้สัก
ใช่ไหม
ครับ
แล้วถ้ามันโตแล้วเนี่ย ยี่ห้ออื่นก็โตยากแล้วไม้อ่ะ ไม่เป็นไรหรอกพี่เอาใช้งานก่อนไง แล้วก็ทำให้มันเป็น
อ๋อพอดีอะพี่หมูอีกกี่ปีนะ10 ปี
ก็7 ปีมั้ง
โอ้7 ปีเอามาตัดสร้างบ้านพอดีไม่ต้องซื้อไม้
เออ ก่อน7 ปีก็ตัดแล้ว5 ปี6 ปีให้เพชรมาจัดการ
ไอ้เหี้ย
เนี่ย
พอกะว่าพอว่า7 ปีเกษียณเสร็จก็มาอยู่เลย
อยู่เลยก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆไง
ไอ้นี่ก็ทำถนนเข้าบ้านอ๋อ
อันเนี้ยต้นนู้นเขาขายไปแล้วไง โล่งเลยอะทางนู้นอะ เออโล่ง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  ใช่หรอใช่ดิ ผมว่าอันนู้นไม่ใช่อ่ะ อันนู้นทางโค้งอะเนี่ยใช่ป่ะ เนี่ยกระต๊อบอยู่เนี่ยใช่แล้ว ขายไม้เรียบร้อยแล้ว เนี่ยของพี่ยาวเลยนะ ตรงไหนเหมาะกว่าเพชร เออ นี่ออกช่องนะเนี่ย
เอาน้องวิ่งตามแม่แก่ตีว่ามาทางนี้เลยนี่เดินตามเขาไป
ตามเลยตามเลย
ที่เกิดเหรอ
วันเกิดพี่เหนืออายุเท่าไหร่
อ๋อ วันที่เราจะ
วันที่เท่าไหร่วันเกิดพี่เหนือเกิดวันที่เท่าไหร่เดือนอะไร
วันที่จำไม่ได้แต่ว่าจำ
เดือนอะไรนะเอาพี่เหนือต้องจำวันเกิดตัวเองให้ได้ด้วยสิลูก
เราคนอื่นถามอะไรไม่รู้ วันที่
ที่ไหนนะ
วันเกิดวันที่
น่าจะวันที่17ตะวันมังกรเราก็จำไม่ได้
17 เดือนอะไรเอ่ย
17หรือไม่ก็10 17หรือไม่ก็12 เดือนหนึ่ง
เอ้าวันเกิดตัวเองต้องจำได้นะเวลาคุณครูถามว่าสิงห์เหนือเกิดวันที่อะไรเดือนอะไรพี่เหนือจำได้ไหม
อืม
ไม่ได้ ตะวันโตก็เดี๋ยวถึงเนื้อ
อ๋อ
ตะวันน่ะ31 เดือน มกรา
เป็นไง
ปี2000 นะ
น้อง
ปีป้า
2014
น้องตะวันจำได้เนี่ย
ปีป้าปีป้าเกิดวันที่4
2000 ปี 2014เนี่ยนะ
เดือน 12 2 2012
ฮะ
วัด
อะ2024เหรอนันตะวันนะ
นี่ตะวันก็ปี2014อ่ะ14ไม่ใช่
2024
24ไม่ถึงเลย
ได้
14ไม่ใช่24 14ในวันหนักมาเนาะ เนาะ ปวดนาน ไม่ใช่นาน ประมาณสัก11 ปีไม่ก็13 ปีนะ
อืม หิวไหมหิวไหมหิวป่ะ
อยู่อะ กินน้ำมอดขวดหนึ่ง
พูดไม่มีครับเลยอ่ะเด็กนักเรียนไม่น่า
ตะวันโอเคไหมตะวัน โอเคไหมโอเคไหม
อร่อยไหม
นี่อันนี้อร่อยสุดละที่ผมเคยกินมา
อ่ะ โอ้โหผู้ผาขี้ใหญ่เลยโอ้โห
อ้วนเข้าไปกินน้อยเข้าไป ร่างกายจะแข็งแรงกินให้มันครบ กินให้จุก
โซโล่เลยโซโล่เลยโซโล่ให้หมดอ่ะ เฮียจุกอ่ะ <laughs> นี่ออกช่องแล้วเนี่ยออกช่องแล้วเนี่ย ไหนไหม
เดี๋ยวกุ้งให้ดูก่อนต้องเดี๋ยวกุ้งให้ดู
เนี่ยขอไม่ยอมมาเวลาไป
มาจูมือเยี่ยมก่อน
โอ้ เป็นไง โอ้โห
กุ้งไผ่ กุ้งไหม
อร่อยไหมอร่อยไหม
เดี๋ยว
กินเยอะกินเยอะ